วันนี้วันเกิดหนูค่ะ6 ขวบแล้วค่ะ หนูชื่อน้องนิต้าค่ะ วันนี้หนูจะ present ของที่หนูเอามาใส่บาตรค่ะ เป็นข้าวเปล่า แล้วก็แอปเปิล แล้วก็ไข่สองฟอง แล้วก็น้ำตกไก่ร้อน แล้วก็น้ำ
อืม
แล้วก็ อะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ หนูเขียนเองค่ะ นิต้า
ข้างในมีอะไร
ข้างในมีตัง
อืม ทำบุญใช่ไหม
ด้วย
เอาเลียเลยเลียซองเลย เอาแปะเข้าไป พอแล้วเดี๋ยวซองเปียก <laughs> พอแล้ว เดี๋ยวซองเปียกเร็วๆ ปิด ไปวัดกันเลยค่ะ
ไปวัดกันเลยค่ะ
เอามองกล้องแล้วค่อยพูดสิ
ไปวัดกันเลยค่ะพูดซ้ำค่ะ ไปวัดกันเลยค่ะ
ถ่ายบรรยากาศ หยุดก่อน เปิดโหมดนี่เปิดโหมดสั่น แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจก่อน
ถึงแล้วค่ะวัด นี่คือวัดค่ะ วัดใกล้บ้านมากเลย
อ้าวหยุดก่อน
ถึงแล้วค่ะที่นี่
อ๋อไม่มีใครรับบาตรเลยอะ
นี่ค่ะ ไปวัดต่อค่ะ วัดนี้ไม่ใช่วันพระ แต่ก็ว่าทำไมพระไม่อยู่เพราะว่าวันนี้ไม่ใช่วันพระดูแล้วค่ะ ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะคะ แต่พอดีว่าเราก็ต้อง ไปทำที่วัดแทน
อ่ะนั่งรับบาตรอยู่ นอนลง
ถึงแล้วค่ะ ไปต่อ
โอ้โหถีบเลยเนาะพอแล้วมานี่ถึงแล้วโอ้จะถ่ายถังขยะ
เสร็จแล้วจะไปแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะเงียบสงบมากเดี๋ยวไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
อืมเอา
อายุโกภวะอาภิวาทนา เดเวสนิจังวุธาประจายโนจตารโธรรมายานุ
ดินลวดดีจัง ดูสีมันสิ
So amazing ไหม
ส่วนแม่ใส่สีชมพู
ไหน
สีชมพูต้นนี้มะม่วง
หันหน้ามาสิ present หน่อย เดินเข้าไปอีกหน่อยสิ หันหน้ามายิ้มหน่อย ดังกี่ดังกี่ดัง
ใช่ มะม่วงมันเกิดไม่ได้เลย แต่ไม่อยู่ชิวๆแบบนี้เลยเหรอ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ขอให้หนูสุขภาพดี และเป็นคนแข็งแรง ให้พ่อแม่กับหนูได้อยู่ร่วมเป็นครอบครัวเดียวอีกเสมอนะคะ สาธุ
อ่ะเปา โอเค
เย้
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอบคุณครับ
อธิษฐานหรือยังครับอธิษฐาน make a wish, make a wish, make a wish, make a wish.
ขอให้หนูสุขภาพดี แล้วแข็งแรงแล้วได้อยู่กับครอบครัวไปอีกนานๆหลาย ๆ วันนะคะ สาธุ
มีอะไรหรือเปล่า